คืนวันหนึ่ง ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบ มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง เจ้าของร้านซึ่งเป็นชายวัยกลางคน ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อดูแลความปลอดภัยของร้าน หลังจากนั้นไม่นาน เขาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่ผิดปกติจากกล้องที่เขาติดตั้ง ทุกคืนเวลาประมาณตีหนึ่ง เงาดำรู้สึกว่าเดินผ่านหน้ากล้องอยู่เสมอ มันเงียบสงัด ไม่มีเสียงแม้แต่เสียงเท้า หรือการเคลื่อนไหว อากาศรอบๆ รู้สึกหนาวเย็น และสีหน้าของเจ้าของร้าน เริ่มแสดงถึงความวิตกกังวล เขาพยายามจะหาคำอธิบายว่าเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดของกล้อง แต่เมื่อได้ดูฟุตเทจ เขากลับพบว่ามันชัดเจนเกินกว่าจะเป็นการเบลอ หรือผิดปกติทางเทคนิค ในคืนถัดมา เขาตัดสินใจจะนั่งเฝ้าดูฟุตเทจในขณะที่เงาดำปรากฏตัวอีกครั้ง มันเดินผ่านไปด้วยท่าทางแปลกๆ ราวกับว่าไม่สนใจสิ่งใดรอบตัว ทั้งๆที่อย่างชัดเจน มันเป็นเพียงเงาที่ไม่สามารถมองเห็นรูปร่างหรือใบหน้าได้เลย เจ้าของร้านรู้สึกเหมือนมีใคร หรืออะไรคอยจับตามองเขาอยู่ตลอดเวลา วันต่อมา เขาได้ส่งฟุตเทจไปยังเพื่อนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติ เพื่อขอให้ช่วยตีความ แต่เมื่อเขาเรียกดูฟุตเทจที่ส่งไป ทุกคนกลับไม่สามารถเห็นเงานั้นได้เลย ราวกับว่ามันถูกลบออกจากการรับรู้ของคนอื่น สุดท้ายเมื่อเจ้าของร้านรู้สึกทนไม่ไหว เขาตัดสินใจไปที่ร้านในคืนที่เงาดำมักปรากฏตัว เขานั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ รออย่างใจจดใจจ่อ แต่ก็ต้องพบกับความเงียบเหงา หนึ่งชั่วโมงผ่านไป สัญญาณบอกเวลาตีหนึ่งเริ่มดังขึ้น และเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่คราวนี้เขากลับเห็นเงานั้นชัดเจนอยู่ตรงหน้าของเขา มันยิ้มให้เขาอย่างแปลกประหลาด ก่อนที่เขาจะหมดสติไป เมื่อเจ้าของร้านฟื้นคืนสติ เขาอยู่ในห้องพยาบาล และทุกคนบอกว่าเขาหายไปสามวัน เขาเริ่มเชื่อว่าตนเองได้ทำให้เงาดำนั้นมีตัวตนที่แท้จริง และนับจากนั้นมาก็ไม่มีการปรากฏตัวของมันอีกเลย แต่ความรู้สึกนั้นยังคงติดอยู่ในจิตใจของเขา ราวกับว่าเงาดำยังคงเดินอยู่ในห้วงแห่งความมืดในเส้นทางที่ทุกคนมองไม่เห็น